สมัยเป็นเด็กเพื่อนๆแต่งตัวด้วยชุดนักเรียนแบบไหนกันบ้างคะ คลิปนี้นะคะเราจะพามาย้อนวัยสมัยที่เราเป็นเด็กนะคะ ตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงประถมนะคะ ว่าเราแต่งตัวด้วยชุดนักเรียนแบบไหนนะคะ อันดับแรกนะคะ ทรงผมของเราจะเป็นทรงผมสั้นหน้าม้าแบบนี้ ตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงประถมเลยค่ะ เรามาดูชุดแรกนะคะ ชุดเตรียมอนุบาลเราจะใส่เป็นเสื้อนักเรียนนะคะ ที่มีกระดุมข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงรอบเอวนะคะ ก็จะมีกระดุมเอาไว้ยึดกับกระโปรงนะคะ เตรียมอนุบาลเนี่ยกระโปรงก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อกันเปื้อนด้วยนะคะ เป็นเสื้อกันเปื้อนสีเขียวค่ะ ต่อมานะคะ พอเราอายุได้ประมาณ 4-5 ขวบนะคะ ก็จะเข้าอนุบาล1นะคะ อนุบาล1นะคะ จะเปลี่ยนจากกระโปรงสีแดงเป็นกระโปรงสีน้ำเงินนะคะ แต่ว่าเสื้อกับกระโปรงเนี่ยก็ยังต่อกันอยู่นะคะ แล้วก็จะมีผ้ากันเปื้อนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีฟ้านะคะ จากนั้นนะคะ ตอนที่ขึ้นอนุบาล2นะคะ ชุดเสื้อกับกระโปรงนักเรียนนะคะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าจะเปลี่ยนผ้ากันเปื้อนนะคะ เป็นสีแดงค่ะ พอเราโตขึ้นนะคะ เข้าชั้นประถมนะคะ เราจะใส่เป็นกระโปรงสีน้ำเงินค่ะ แบบนี้ แล้วก็จะใส่เป็นเสื้อคอบัวนะคะ ปล่อยชายเสื้อค่ะ แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นชุดประถมต้นนะคะ เราใส่ชุดนี้จนถึงน่าจะประมาณป.4 นะคะ พอขึ้นป.5 นะคะ ประถมปลายนะคะป.5 ป.6 ก็จะมีโบนะคะ ติดที่ตรงคอเสื้อนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นชุดที่เราชอบใส่มากที่สุดเลยนะคะ ก็คือชุดพละนะคะ กางเกงนะคะ จะมีกางเกงแบบขาสั้นนะคะ แล้วก็กางเกงขายาวนะคะ จะเป็นกางเกงวอร์ม เรานะคะอยู่สีเหลืองตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นประถม6เลยนะคะ นี่ชุดนักเรียนเราก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆน่ารักไหมคะ